ดีโอ้โหต้นไม้อะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมธรรมชาติแบบนี้ แล้วอากาศก็สบายด้วยนะ <laughs> จรูญศักดิ์ไลฟ์สดตอนที่อยู่ในร่มเนาะมีต้นไม้อยู่นี่ปะ <laughs> อยู่หน้าร่มสบายเลยนะครับมีต้นมะม่วงนะครับต้นเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับผมนี่อยู่กันแบบบรรยากาศบ้านไร่บ้านสวนนะครับลมพัดเย็นสบายนี่เราทำไร่ทำสวนกันดูดิเพื่อนคุณยูเซอร์ขอบคุณมากนะครับการเข้าจอเข้าใจมาให้ นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมนี่ครับมาแล้วก็ร่วมพูดคุยกันนะฮะร่วมสดเท้าเย้าแย่กันนะครับผมมาเล่นมุกอะไรกันในคุณพูนทรัพย์นี่ท่านแรกมาแล้วส่งดอกกุหลาบให้มาด้วย <laughs> ขอบคุณมากเฮงๆรวยๆนะครับคุณพูนทรัพย์นะครับผมเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่1กันไปเลยนี่ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับผม นี่ให้ชมกันนะครับแปลงนี้แปลง2ไร่เนาะ2ไร่ไร่ละ650,000 บาทนะครับผมที่ตำบลห้วยหมอนทองคุณก็ครับผมยินดีต้อนรับคุณก็นะครับผม นี่เป็นไงที่แปลงสวยไหมแปลงนี้เพื่อน ดูแล้วสวยนะ